สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มา กราบสักการะขอพรนะครับ ที่วัดพระธาตุช่อแฮนะครับ จังหวัด แพร่นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มา นี่นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปดู ซุ้มสวัสดิภาพนะครับ อันนี้มองจากด้านบนนะครับเป็นวิวข้างล่าง เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปกราบสักการะขอพร ในโบสถ์นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบครับ มีให้บูชาวัตถุมงคลด้วยนะครับ สามารถมีจุดธูป เทียนบูชานี้ด้วยนะครับ นี่ก็คือภายในโบสถ์นะครับ จะมี ตอนนี้ทุกท่านกำลัง ชมนะครับ วัดพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่นะครับ อันนี้ภายในโบสถ์นะครับ สวยมากเลยครับ ก็มีนะครับพุทธศาสนิกชนก็แห่หลั่งไหลมากราบสักการะขอพรเป็นจำนวน ส่วนหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ ใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดแพร่ก็สามารถแวะมากราบขอพร มากราบสักการะแห่งที่แห่งนี้ได้นะครับ หลังจากเมื่อสักครู่นะครับ ผมพาทุกท่านนะครับ ไปกราบ สักการะขอพรนะครับ ด้านในโบสถ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูเจดีย์นะครับ เป็นเจดีย์นะครับเหลืองสง่าตา สูงใหญ่เลยครับ คือสิ่งที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นเจดีย์นะครับ นี่ก็คือ พระธาตุช่อแฮนะครับ นี่ก็จะมี คำไหว้นะครับ องค์พระธาตุช่อแฮไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ รอบๆของ เจดีย์นะครับ ก็จะมี นี่ก็คือพระธาตุช่อแฮนะครับ สิ่งที่ทุกท่านกำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ก็คือ ผมกำลังแพลนให้ดูยอดเจดีย์นะครับ สูงตะการตาทีเดียวเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินวนดูรอบๆนะครับ ผ่านไปมาก็สามารถจุดเทียนนะครับแล้วก็ ไหว้องค์พระธาตุได้นะครับ สำหรับเวียนก็คือเวียนขวา ปัทักษิณนะครับคือเวียนขวา นี่ก็เป็น องค์พระธาตุช่อแฮจำลองนะครับนี่ เป็นไซส์ขนาดเล็กนะครับ ที่จะเสมือนจริงเลยนะครับ ก็มีตู้บริจาคให้ร่วมทำบุญได้นะครับ นี่ก็คือเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่ผมกำลัง พาทุกท่านมาดูก็คือเป็น องค์พระธาตุช่อแฮนะครับ องค์พระธาตุช่อแฮนะครับอยู่จังหวัดแพร่นะครับผม พุทธศาสนิกชนท่านใดนะครับผ่านไปผ่านมา ทางภาคเหนือของเราก็สามารถ แวะมากราบสักการะขอพรได้นะครับ องค์พระธาตุขนาดใหญ่เลยครับ สีทองเหลืองตะการตาเลยครับ รอบๆก็สามารถมีร่วมทำบุญนะครับ แลกเหรียญแล้วก็หยอด ทำบุญตักบาตร108นะครับ ก็จะมีจุดบริการที่ สามารถแลกเหรียญตามกำลังศรัทธาได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมี เครื่องบูชานะครับ อีกมุมด้านหนึ่งนะครับของพระธาตุ องค์พระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ